ข้อที่ 38 นะครับ ให้ f เป็นฟังก์ชันซึ่ง f log x กำลังสองเท่ากับ root x บวก 1 เมื่อ x มากกว่าหรือเท่ากับ 1 จงหาค่าของ invert f 11 นะครับ ตอนแรกเราจะแทนก่อนให้ a มีค่าเท่ากับ log x กำลังสอง แล้ว เราก็แทนกลับว่า 10 ไม่ใช่ เราก็แทนกลับว่า x มีค่าเท่ากับ 10 ยกกำลัง a แล้วก็ติด root เป็น x เท่ากับ root 10 ยกกำลัง a เนาะ มาจากนี่เนาะ มันคือ เรากำหนดให้ log เรากำหนดให้ log a ฐาน b เท่ากับ c แล้วก็จะเขียนเป็นสมการได้ว่า ถ้าเขียนเป็น อันนี้คือเขียนในรูปแบบของ log เนาะ ดังนั้นถ้าเราเขียนในรูปแบบของสมการจะได้เป็น สมการ exponential จะได้เป็น b ยกกำลัง c เท่ากับ a อย่างนี้ เช่นกัน อันนี้ก็คือ log x กำลังสอง เท่ากับ a a ใหญ่ ซึ่งเรารู้ว่า log เฉยๆคือ log ฐาน 10 เนาะ แล้วก็คือจะได้เป็น 10 ยกกำลัง a มีค่าเท่ากับ x กำลังสอง ก็จะได้ว่า x ต้องเท่ากับบวกหรือลบของ root 10 ยกกำลัง a ซึ่งเรารู้ว่า x เป็นบวกเนาะ เพราะว่า x มากกว่า 1 ดังนั้น x ก็เลยเท่ากับ root 10 ยกกำลัง a นะฮะ ทีนี้เราก็แทนในฟังก์ชันเลยเนาะ ก็ได้เป็นฟังก์ชัน a มีค่าเท่ากับ root ของ root 10 ยกกำลัง a บวก 1 นะฮะ ก็คือแล้ว ฟังก์ชัน x เท่ากับ root ของ root 10 กำลัง x บวก 1 เพราะว่าเราแก้ a ให้เป็น เราแก้ x ให้เป็น a หมดแล้ว เราก็เลยเปลี่ยน a เป็น x นะฮะ จากนั้นถ้าเป็นฟังก์ชัน invert ก็คือฟังก์ชัน invert ของ x ก็จะได้ว่า x เท่ากับ root ของ root 10 กำลัง y บวก 1 เนาะ เพราะว่า invert ก็คือสลับ x y ทีนี้เราก็แก้สมการหา x เนาะ ได้เป็น x กำลังสองเท่ากับ root 10 กำลัง y บวก 1 เราก็ได้เป็น root 10 ยกกำลัง y เท่ากับ x ยกกำลังสองลบ 1 จากนั้น take log สองข้างเนาะ กลายเป็น log root 10 ยกกำลัง y เท่ากับ ตรงนี้ก็เท่ากับ root ของ x ยกกำลังสองลบ 1เนาะ ไม่เดี๋ยวเราอย่าเพิ่ง take log ปึ๊บแก้ใหม่ขอโทษครับขอโทษครับ เดี๋ยวเรายกกำลังสองสองข้างก่อนเนาะได้เป็น 10 ยกกำลัง y มีค่าเท่ากับ x ยกกำลังสองลบ 1แล้วก็ทั้งหมดยกกำลังสองอีกทีนึง แล้วเราก็ค่อย take log เนาะกลายเป็น log 10 ยกกำลัง y เท่ากับ log ของ x ยกกำลังสองลบ 1แล้วก็ทั้งหมดยกกำลังสองอีกทีนึง อ่ะได้ละ ทีนี้ อันนี้ก็คือฟังก์ชัน inverse เนาะ อันนี้ยังเขียนอยู่ในรูปไม่สมบูรณ์ จริงๆเราก็ดึง y ออกมาข้างหน้าก็ได้ ก็จะได้เป็น y log 10 ฐาน 10 เนาะ y log 10 ฐาน 10 ใช่ ก็ตัดทิ้งเลย เพราะว่า log 10 ฐาน 10 ก็คือได้ 1 ปุ๊บ เท่ากับ log ของ x กำลังสองลบ 1 ทั้งหมดยกกำลังสอง ก็คือเป็นฟังก์ชัน inverse x นั่นเองนะฮะ ทีนี้โจทย์อยากทราบถึงฟังก์ชัน inverse f ของ 11 เราก็แทนไปเลยเนาะฟังก์ชัน inverse ของ 11 ก็จะมีค่าเท่ากับ log ของ 121 เนาะเพราะว่าให้ x เป็น 11 11กำลังสองก็ได้ 121 ลบ 1 ทั้งหมดยกกำลังสอง ก็จะได้เป็น log ของ 120 ยกกำลังสองเนาะ ก็คือ เราก็ได้เป็น y เท่ากับ log เท่าไหร่ 14400 ใช่ ซึ่งเราใช้กฎการบวกของ log เนาะ ก็คือ log ยังไงดีวะ log x y อย่างนี้ จะมีค่าเท่ากับ log x บวกกับ log y log y ซึ่งจะเป็นฐานอะไรก็ได้เนาะ ฐานอะไรก็ได้ ซึ่งในที่นี้เราใช้เป็นฐาน 10 หรือก็คือ log เนี่ยแหละ log เฉยๆเลย ก็คือ y เท่ากับ log 144 บวกกับ log 100 เนาะ เพราะว่า 144 คูณ 100 ก็ได้เป็น 14,400 เหมือนข้างบน แยกออกมาแบบนี้ ซึ่งตรงนี้ log 100 จะมีค่าเป็น 2 log 100 มีค่าเป็น 2 เนาะ แล้วก็บวกกับตัวเดิม ก็คือ log 144 เราได้ค่า y แล้ว ก็คือฟังก์ชัน inverse ก็คือ f inverse ของ 11 ก็ได้ ก็คือ 2 บวก log 144 ก็คือข้อกอไก่นั่นเองครับผม